นิทานเรื่อง ต้นโอ๊กกับต้นอ้อ ณ ริมลำธารสายหนึ่งในป่ากว้างใหญ่ แสงแดดยามเช้า สาดส่องผ่านหมอกบาง ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม มีต้นไม้สองต้น ที่เติบโตเคียงข้างกันมานานหลายปี ต้นหนึ่งคือต้นโอ๊ก สูงใหญ่ แข็งแรง เปลือกหนา ใบเขียวเข้ม เขาตั้งตระหง่านอยู่อย่างสง่างาม รากของเขายังลึกลงไปในผืนดินจนมั่นคง ใครผ่านไปมาต่างชื่นชมในความแข็งแรงและสง่างามของเขา อีกต้นหนึ่งคือต้นอ้อ ลำต้นเรียวยาว บางเฉียบ ใบเล็ก อ่อนโอนโยนไปตามลม มองผิวเผินดูบอบบาง ไร้ความแข็งแรง แต่ต้นอ้อก็เติบโตได้ดี ด้วยการยืดหยุ่นไปตามทิศทางของลมและน้ำที่ไหลผ่าน แม้ทั้งสองต้นจะอยู่ใกล้กัน แต่มีนิสัยต่างกันอย่างสุดขั้ว ต้นโอ๊กมักจะพูดจาโอ้อวดกับต้นอ้อเสมอว่า ดูสิ บอบบางเหลือเกิน แค่ลมพัดก็เอียงไปมา เจ้าจะมีค่าอะไรในโลกใบนี้กันนะ ต้นอ้อไม่เคยโกรธหรือตอบโต้ แต่กลับยิ้มบางๆและตอบอย่างอ่อนโยน แม้ข้าจะไม่แข็งแรงเท่าเจ้า แต่ข้าก็อยู่รอดมาได้ด้วยวิธีของข้าเอง ต้นโอ๊กหัวเราะเสียงดัง ยิ่งเวลามีลมพัด ต้นอ้อโอนเอ็นไปมาก็ยิ่งทำให้ต้นโอ๊กดูแคลนมากขึ้น เจ้ามันไร้หลักฐาน แค่พลิ้วไปตามลมอย่างไม่มีหลักยึด เวลาผ่านไปหลายฤดู ทั้งสองต้นยังคงอยู่ที่เดิม ต้นโอ๊กยิ่งใหญ่และสูงขึ้นทุกปี ต้นอ้อก็ยังอ่อนโยนและโอนเอ็นไปตามกระแสลมและน้ำอย่างสงบ จนกระทั่งวันหนึ่ง ท้องฟ้ามืดครึ้ม เมฆดำลอยมาบดบังแสงอาทิตย์ เสียงฟ้าร้องคำรามทั่วผืนป่า พายุใหญ่กำลังจะมา สัตว์น้อยใหญ่ ต่างรีบหาที่หลบภัย ใบไม้ปลิวว่อน ลมแรงพัดกระหน่ำ ฝนตกอย่างหนักจนลำธารล้น รากไม้อ่อนแอ เริ่มไหวโอนตามแรงลม ต้นโอ๊กต้านทานพายุด้วยพละกำลังทั้งหมดของตน เขาเชิดหน้าท้าทายลม หวังจะยืนหยัดไม่ยอมแพ้ แต่ลมยิ่งแรง พายุยิ่งหนัก ความแข็งแกร่งกลับกลายเป็นภาระ รากที่ลึกของเขาไม่อาจโอนอ่อน และเมื่อแรงลมถาโถมสุดท้าย ต้นโอ๊กก็ทานพายุไม่ไหว หักโค่นลงอย่างแรง รากถอนจากดิน ลำต้นแหลกสลายท่ามกลางเสียงสายฝน ขณะเดียวกัน ต้นอ้อโอนเอ็นไปตามลม ไม่ขืน ไม่ฝืน แค่ปล่อยให้ร่างกายเคลื่อนไหวไปตามแรงธรรมชาติ พอพายุสงบลง ต้นอ้อยังยืนอยู่เหมือนเดิม แม้จะเปียกปอน แต่ก็ยังไม่หัก ไม่โค่น รุ่งเช้า แสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านสายหมอก ต้นอ้อมองไปรอบๆ เห็นต้นโอ๊กนอนแน่นิ่งล้มอยู่บนพื้น ต้นอ้อเอ่ยเบาๆด้วยเสียงแห่งความเศร้า เจ้าแข็งแกร่งก็จริง แต่เมื่อแข็งเกินไปจนไม่ยอมปรับตัว ก็อาจต้องพ่ายให้กับพลังที่เหนือกว่า จากนิทานเรื่องนี้ ความแข็งแรงโดยไม่ยืดหยุ่น อาจกลายเป็นจุดอ่อนในวันที่ต้องเผชิญกับแรงกดดัน การยอมโอนอ่อนและปรับตัวตามสถานการณ์ ไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอ แต่คือภูมิปัญญาแห่งการอยู่รอด ความยิ่งใหญ่ที่ไร้ความถ่อมตน อาจพังทลายเพราะความเย่อหยิ่งของตนเอง ธรรมชาติสอนเราว่า ผู้ที่ยืดหยุ่น คือผู้ที่ผ่านพ้นพายุได้ในที่สุด นิทานเรื่อง แมวกับไก่ ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีบ้านหลังเล็กอบอุ่นอยู่ริมชายป่า เจ้าของบ้านชื่อยายรำไพ หญิงชราผู้ใจดีที่อาศัยอยู่ตามลำพัง กับสัตว์เลี้ยงสองตัว คือเจ้าขวัญ แมวสีดำตัวปราดเปรียว และแม่ขาว ไก่บ้านสีขาวขนฟูตาใส ทั้งสองเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เล็กจนโต อยู่ร่วมชายคาเดียวกันในเรือนไม้ของยายรำไพมาเป็นสิบปีแล้ว ทุกเช้า ยายรำไพจะตื่นให้อาหารกับสัตว์ทั้งสอง เจ้าขวัญจะกระโดดขึ้นเก้าอี้ข้างโต๊ะกินข้าวรอข้าวต้มร้อนๆ ส่วนแม่ขาวจะยืนคอยที่ลานดินรอข้าวเปลือกและเศษผัก แมวกับไก่เป็นเพื่อนรักกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ ยามบ่ายจะนั่งอาบแดดข้างกระไดเรือน ยามค่ำจะนอนใต้ถุนด้วยกัน คุยกันเรื่องฟ้าเรื่องดิน แม้ต่างสายพันธุ์ต่างธรรมชาติ แต่ก็ผูกพันกันดั่งญาติสนิท แต่แล้ว ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ช่วงฤดูแล้งมาเยือน อาหารเริ่มขาดแคลน ยายรำไพแก่เฒ่าลงจนลุกไปตลาดไม่ไหว ข้าวปลาเริ่มร่อยหรอ เจ้าขวัญเริ่มหิวโหย สัญชาตญาณนักล่าเริ่มกระซิบเสียงเบาในใจของมัน มันมองแม่ขาวด้วยสายตาเปลี่ยนไป จากเพื่อนกลายเป็นอาหารในจินตนาการ แม่ขาวยังไม่รู้ตัว ยังคงพูดคุย หัวเราะ และแบ่งข้าวเปลือกที่ยายให้กับเจ้าขวัญเหมือนเคย มันไว้ใจเพื่อนแมวเหมือนเช่นวันเก่า คืนหนึ่ง ขณะฟ้าครึ้มฝน เจ้าขวัญเดินวนไปมารอบๆตัวแม่ขาวซึ่งนั่งอยู่ในเล้า มันพยายามข่มความหิว แต่เสียงในใจกระซิบเรื่อยๆ เธอเป็นไก่ อาหารของแมว เธอมีขน เธอมีกลิ่นเลือด เธอควรเป็นมื้อค่ำของเจ้า มันเดินเข้าไปใกล้ๆ กระซิบถาม แม่ขาว หากวันหนึ่งฉันเผลอทำสิ่งไม่ดี เธอจะให้อภัยไหม แม่ขาวหัวเราะ แน่นอนสิ เราเป็นเพื่อนกันมาเป็นสิบปี เจ้าจะทำอะไรได้เล่า คืนนั้น เจ้าขวัญกัดฟันแน่น พยายามข่มใจ แล้ววิ่งออกจากเล้าด้วยความสับสน แต่คืนต่อมาความหิวเข้าครอบงำ เมื่อดาวเดือนถูกเมฆบัง ความมืดเข้าปกคลุม เจ้าขวัญลอบเข้าเล้าอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ลังเล มันกระโจนเข้าใส่แม่ขาว ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีเสียงฟู่ มีเพียงเสียงขนปลิว รุ่งเช้า ยายรำไพออกมาเรียกแม่ขาว แต่ไม่พบ เหลือเพียงคราบเลือด และขนนกบนพื้น เจ้าขวัญแอบหลบอยู่ใต้ถุน หลบสายตายายรำไพ และหลบสายตาตัวเอง ยายร้องไห้ทั้งวัน หัวใจของหญิงชราสลาย เพราะแม่ขาวไม่ใช่แค่ไก่ แต่คือเพื่อนคือสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สาว เจ้าขวัญรู้สึกผิดพลาดอย่างมหาศาล ตั้งแต่นั้นมันไม่ยอมกินข้าว ไม่ร้อง ไม่วิ่ง ไม่ปีนต้นไม้อีกเลย มันนอนนิ่งใต้ถุน ราวกับวิญญาณหลุดลอย ไม่มีคำอธิบายใดๆมาทดแทนความไว้ใจที่มันทรยศ หลายวันต่อมา เจ้าขวัญจากไปอย่างเงียบงัน นอนตายใต้ต้นไม้ข้างเล้าเดิมที่แม่ขาวเคยนอน ร่างของมันถูกฝังไว้เคียงข้างแม่ขาวในหลุมเล็กๆหลังบ้าน ยายรำไพสร้างป้ายไม้เล็กๆที่หน้าหลุมเขียนไว้ว่า อย่าทำร้ายผู้ที่ไว้ใจ แม้ในยามหิวโหยที่สุด เพราะความทรยศ จะกลืนกินวิญญาณของเจ้าชั่วนิรันดร์ นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า มิตรภาพที่แท้จริง ต้องตั้งอยู่บนความซื่อสัตย์ ความโลภ สามารถทำลายทุกอย่างที่งดงามในชีวิตได้ ความไว้ใจ เปราะบางยิ่งกว่ากระจก หากแตกแล้วไม่อาจประสานคืน แม้ธรรมชาติจะมีสัญชาตญาณ แต่ใจคนหรือใจสัตว์ก็สามารถเมตตาได้ หากมีสติและความอดทน นิทานเรื่อง พรานป่ากับนกกระเรียน ณ ป่าลึกอันเงียบสงบ และเต็มไปด้วยเสียงธรรมชาติ มีชายคนหนึ่งชื่อขุนไพร เขาเป็นพรานป่าผู้มากประสบการณ์ ใช้ชีวิตอยู่ลำพังในกระท่อมไม้ริมลำธาร คอยล่าสัตว์ป่า เพื่อนำไปขายยังตลาดในหมู่บ้าน ไม่เคยสนใจฤดูกาล ไม่เคยไถ่ถามความรู้สึกของสัตว์ ที่ต้องสิ้นใจ เพียงเพราะลูกธนูของตน ขุนไพรเป็นพรานที่แม่นยำ วันหนึ่ง เขาออกล่าตั้งแต่เช้าตรู่ ขณะเดินย่ำเท้าผ่านหนองน้ำ เขาได้ยินเสียงนกร้องเบาๆ ลอดผ่านกอหญ้า ท่ามกลางสายหมอกยามเช้า เขามองเห็นนกกระเรียนตัวหนึ่ง ยืนอยู่โดดเดี่ยว มีบาดแผลเลือดไหลที่ปีกข้างหนึ่ง เห็นได้ชัดว่า มันบาดเจ็บอย่างรุนแรง ไม่อาจโบยบินหนีไปได้ ขุนไพรยกธนูขึ้น เตรียมจะยิงนกตัวนั้น แต่นกกระเรียนตัวนั้น กลับเอียงคอมองมาที่เขาด้วยดวงตาเศร้า ไม่มีความหวาดกลัว ไม่มีความตื่นตกใจ มีเพียงแววตาแห่งการยอมรับในโชคชะตา พรานหยุดชะงัก แปลกใจที่นกไม่บินหนีไป เขาจึงลดธนูลง ก้าวเข้าไปใกล้ๆ นกกระเรียนไม่ขยับหนี เขาเห็นแผลฉกรรจ์ที่ปีกของมัน คาดว่าถูกสัตว์นักล่าทำร้ายมา ทันใดนั้น เสียงในใจพรานก็กระซิบขึ้นว่า ชีวิตมันก็มีค่าเหมือนกัน ทำไมต้องฆ่ามันด้วยเล่า หากเพียงเจ้ารักษามัน มันอาจไม่ใช่แค่สัตว์ตัวหนึ่ง แต่คือครูที่มาเปลี่ยนหัวใจเจ้า ความรู้สึกบางอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นในใจของขุนไพรมาก่อน พลันก่อตัวขึ้น เขาเปลี่ยนใจไม่ยิงนกตัวนั้น แต่กลับนำมันกลับกระท่อม ใช้สมุนไพรพื้นบ้านรักษาบาดแผล หาน้ำหาข้าวให้มันกินทุกวัน วันเวลาผ่านไป นกกระเรียนตัวนั้นฟื้นตัวดีขึ้น ปีกเริ่มขยับได้บ้าง มันมักส่งเสียงร้องทักพรานทุกเช้า และเดินตามเขาราวกับลูกน้อยติดแม่ จากพรานผู้หยาบกระด้าง ขุนไพรเริ่มรู้สึกอบอุ่น มีรอยยิ้มเมื่อได้นั่งมองนกกระเรียนกินข้าว ได้ฟังเสียงร้องเจี้ยแจ้วที่ปลุกเขาทุกเช้า วันหนึ่ง ขณะที่พระอาทิตย์ใกล้ลับลาขอบฟ้า นกกระเรียนยืนมองท้องฟ้าเงียบๆ ราวกับคิดถึงอะไรบางอย่าง ขุนไพรจึงพูดขึ้น เจ้าคงอยากบินกลับฟ้าแล้วเลยสินะ นกกระเรียนมองหน้าเขา ก่อนเอียงคอแนบแก้มพรานเหมือนจะบอกลา ขุนไพรแม้จะเศร้า แต่ก็ตัดสินใจปล่อยมันกลับสู่ท้องฟ้าอย่างอิสระ นกกระเรียนกางปีกโผบินขึ้นช้าๆ ลอยหายไปในแสงสุดท้ายของวัน ตั้งแต่นั้นมา ขุนไพรไม่เคยกลับไปล่าสัตว์อีก เขาเริ่มปลูกพืช ทำเกษตรเล็กๆ และใช้ชีวิตเรียบง่าย ป่าไม้รอบกระท่อมเริ่มกลับมามีชีวิต สัตว์ต่างๆกล้าเข้ามาใกล้ ไม่มีเสียงธนู ไม่มีเสียงร้องแห่งความตายอีก เขาเล่าว่า ในบางคืนที่พระจันทร์เต็มดวง จะมีนกกระเรียนสีขาวโบยบินเหนือกระท่อม ส่งเสียงร้องคล้ายทักทาย จากบนฟ้าอันไกลโพ้น นิทานเรื่องนี้ สอนให้เราเข้าใจถึงชีวิต ของทุกสรรพสัตว์มีค่า ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ความเมตตาสามารถเปลี่ยนใจที่หยาบกร้าน ให้กลายเป็นใจที่อบอุ่น เมื่อเราหยุดทำร้ายโลก โลกก็จะกลับมารักษาเรา การให้ชีวิตหนึ่งชีวิต คือการให้แสงสว่างแก่หัวใจตนเอง